วัสดีครับ FC พุทธาเซนโตะครับ วันนี้อยู่กับโค้ชพ่อเล็ก และก็ นักกีฬาของเรา ดีครับวันนี้ก็ยังตื่นมาเช้าๆนะครับ วันนี้มีเวลาเดี๋ยวจะมา ทักทาย พี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้จะเอาเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับ มาฝาก สำหรับเพื่อนๆนักวิ่งมือใหม่นะครับ ต้องบอกมือใหม่ มือเก่าเขาเก่งแล้ว <laughs> มีบางอาจแนะนำนะครับ วันนี้ จะมีเกร็ด เรื่องกับ การใช้นาฬิกานะครับ การใช้นาฬิกาในการที่เราจะ ประเมินร่างกายนะครับ อย่างในรูปเนี่ย ตอนนี้ผมซิงค์เข้ากับการมินนะครับ ตอนพุทธากำลังวิ่งนะครับ โอ้วันนี้ตื่นเช้ามานะครับขณะพักนะครับ heart rate ก็อยู่ประมาณ 39 นะครับ ตอนนี้ ก็ให้เขาวิ่งประมาณนี้แหละฮะ โซนแอโรบิกปิ่มๆนิดหน่อยนะครับ โซนแอโรบิกโซน 2 แล้วก็มาดูการนอน การนอนพ่อดูให้ดูตรวจการนอนพ่อจะตรวจทุกวันนะครับ อ๋อวันนี้นอน 8 ชั่วโมง หลับลึกชั่วโมงครึ่งโหหลับลึกดีมากเลยนะฮะเนี่ย มาดู แบตเตอรี่ชาร์จเต็มแล้วก็ที่สำคัญการหายใจเฉลี่ยดีมากนะครับ 13 ครั้ง ต่ำสุด 12 ขณะพักวันนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้กำลังสมบูรณ์นะครับ นอนก็ถือว่ายังนอนดีอยู่นะครับ นอนไม่ดึกมากนะครับ ว่าซ้อมช่วงเย็นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยอยากให้มือใหม่ต้องดูนะครับ เวลาเราจะ ซ้อมเราต้องประเมินร่างกายตื่นเช้าทุกวัน นะครับ ก็แนะนำให้ใส่นาฬิกานอนนะครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ ดูยากนิดนึงนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ประเมินก่อนที่เราจะซ้อมนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับของนักกีฬา พี่ๆโดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ไม่อยากเห็น ข่าวการวูบการอะไรนะครับ นี่คือจากหลายท่านนะครับ สอบถามมาว่าดูแลพุทธายังไงนะครับ ดูละเอียดเลยครับทั้งการกินการนอนก็ ขอบคุณสำหรับ กำลังใจที่มีให้พุทธานะครับ ตอนนี้ก็ฝึกซ้อมยาวเลยครับ ยังไม่มี สนามแข่งขันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีจ้า